สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ AutoVibe แหล่งรวมรีวิวยานยนต์ระดับตำนานทั้งบนถนนและในสนามรบ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุดคันหนึ่งของโลก นี่คือ Leopard 2A6 รุ่นปี 2025 รถถังหลักจากเยอรมนีที่อัปเกรดมาแบบเต็มระบบ เราจะพาไปชมตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะเทคโนโลยีภายในไปจนถึงระบบความปลอดภัยและราคาค่าตัวที่ไม่ธรรมดา ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ภายนอก เพียงแค่เห็นครั้งแรก Leopard 2A6 ก็ให้ความรู้สึกทรงพลังและน่าเกรงขาม ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพในการรบ ป้อมปืนขนาดใหญ่ 120 มิลลิเมตร แบบ smoothbore โดดเด่นอยู่กลางลำตัวเสริมด้วยเกราะผสมพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกจากกระสุนและระเบิด รุ่นปี 2025 ยังเพิ่มเกราะเสริมแบบแยกส่วนพร้อมระบบลดการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรด ตัวรถยังมีโปรไฟล์ต่ำลดโอกาสถูกตรวจจับและโจมตีในสนามรบ สมรรถนะ ใต้เกราะหนาหนักนั้นคือหัวใจของพลัง Leopard 2A6 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล MTU-MB 873 KA 501 ขนาด 1,500 แรงม้า ให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระได้อย่างคล่องตัวแม้น้ำหนักจะมากถึง 62 ตันระบบช่วงล่างขั้นสูงช่วยให้การเดินทางบนภูมิประเทศต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่นระยะทำการอยู่ที่ประมาณ 450 กิโลเมตรทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง จุดขายที่โดดเด่น อะไรที่ทำให้ Leopard 2A6 ปี 2025 โดดเด่นกว่าใคร หนึ่งเลยคือปืนใหญ่ Rheinmetall 120 มิลลิเมตร L55 ที่มีความยาวลำกล้องเพิ่มขึ้นทำให้ยิงได้ไกลและแม่นยำกว่ารุ่นก่อน มีระบบ Hunter Killer ซึ่งผู้บังคับการสามารถเลือกเป้าหมายใหม่ได้ในขณะที่พลยิงกำลังเล็งเป้าหมายเดิม เพิ่มความสามารถในการต่อสู้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบเกราะเสริมแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างง่ายดายและด้วยความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบรถถังของเยอรมนี Leopard จึงยังคงครองตำแหน่งผู้นำในตลาด MBT ทั่วโลก ภายในห้องโดยสาร ห้องโดยสารของ Leopard 2A6 ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นประสิทธิภาพและความปลอดภัยสำหรับลูกเรือทั้ง 4 คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลโหลดและพลขับระบบควบคุมจัดวางแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ลดความเมื่อยล้าระหว่างการปฏิบัติงานนานๆหน้าจอแสดงผลและระบบควบคุมการยิงได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยพร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนรุ่นล่าสุดสำหรับการปฏิบัติงานกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้าย เสียงรบกวนภายในลดลงเล็กน้อยช่วยลดความเครียดของลูกเรือ ระบบความปลอดภัย เรื่องความปลอดภัย Leopard 2A6 จัดมาเต็มกรอบแบบคอมโพสิตสามารถต้านทานการโจมตีทั้งจากกระสุนพลังสูงและอาวุธเคมีได้ ตัวรถยังมีแผงระบายแรงระเบิด Blow Off Panel ช่วยป้องกันลูกเรือหากกระสุนระเบิดภายใน พร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบ NBC Nuclear Biological Chemical ที่ช่วยปกป้องลูกเรือจากสารพิษและรังสี รวมถึงระบบ GPS และนำทางที่ช่วยในการประสานงานบนสนามรบ ลดโอกาสการยิงพลาดเป้า ราคา Leopard 2A6 ปี 2025 มีราคาประมาณ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันหรือราวๆ 370 ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจอาวุธที่เลือก แน่นอนว่าราคานี้ไม่ธรรมดาแต่สำหรับประเทศที่ต้องการความมั่นคงและศักยภาพในการรบสูงสุด นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งด้านสมรรถนะและการบำรุงรักษาระยะยาว ปิดท้าย และนี่ก็คือ Leopard 2A6 ปี 2025 ยักษ์ใหญ่แห่งสนามรบที่รวมเอาวิศวกรรมระดับโลก สมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเอาไว้ในคันเดียว ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม AutoVibe เพื่อไม่พลาดยานยนต์เจ๋งๆจากทั่วโลก